ตามที่สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ลงวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงพระประชวร ความทราบทั่วกันแล้วนั้น ทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ทรงมีพระบัญชา โปรดให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม แจ้งวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศ ให้คณะสงฆ์ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเป็นพิเศษ ต่อจากการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ประจำทุกวันเป็นต้นไป ในการนี้คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี พระภาวนาวชิรมงคล รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลทุกตำบลในอำเภอนั้นๆ ทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรี โดยมีนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพรานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน พิธีเจริญพระพุทธมนต์จัดขึ้น ณ หอประชุมศาลาปฏิบัติธรรม จันทสโรวัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี โดยมีท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ผู้เข้าร่วมพิธี พร้อมให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และผู้มาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ การเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล และเจริญจิตภาวนา วัดทุกวัดในจังหวัดลพบุรีได้เจริญพระพุทธมนต์สืบเนื่องตลอดมาถึงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และในโอกาสนี้คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนำโดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี วัดทุกวัดในจังหวัดลพบุรีได้จัดให้มีพิธีสวดมนต์ข้ามปี และเจริญจิตภาวนา เพื่อรวมพลังใจ ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อให้หายจากพระอาการประชวรและมีพระพรานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีและกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง อนุชาวราโพถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย